ก่อนจะเคาะว่าใครเป็นใครนั่งตรงไหนในครม.แพทองธารหนึ่งคงต้องเอาให้ชัดก่อนค่ะว่าพลังประชารัฐจะถูกผลักออกไปจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่และประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ดึงเข้ามาแทนที่หรือเปล่าหลังมีกระแสค่ะว่านายทักษิณชินวัตรส่งสัญญาณแล้วว่าครม.ชุดใหม่นี้จะไม่มีคนจากบ้านในป่าหรือหมายถึงไม่มีคนในตระกูลวงษ์สุวรรณรวมอยู่ด้วยค่ะ และนี่เป็นภาพรักษาการครม.รักษาการที่ถูกเผยแพร่ออกมาหลังนางสาวแพทองธารชินวัตรนั่งเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการถูกตีความเป็นนัยยะเพราะขาดสองรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐนั่นก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าผ่านข้อสังเกตที่ว่าจะถูกผลักออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปเป็นพรรคฝ่ายค้านเหตุเป็นต้นเรื่องยื่นคำร้องถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินพ้นเก้าอี้นายก และจากที่โหวตเลือกนายกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถูกตั้งคำถามไม่น้อยเมื่อแกนนำพรรคประชาธิปัตย์อย่างชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐานจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พร้อมใจกันโหวตงดออกเสียงทำตามมติพรรคที่อ้างว่าโหวตตามสถานะของพรรคทั้งที่ข้อเท็จจริงตามวิธีการเมืองฝ่ายค้านมักจะเลือกที่จะลงมติไม่เห็นด้วยหรือท่าทีนี้สืบเนื่องจากดิวรอร่วมรัฐบาลด้วยเงื่อนไขถ้ามาต้องมาทั้งพรรค ถ้าตั้งสมมติฐานว่าข้อเท็จจริงนี้เป็นจริงพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยกำลังจะผลักพลังประชารัฐไปเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วดึงประชาธิปัตย์มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อรักษาเสถียรภาพเสียงข้างมากในสภาเริ่มที่ สิบเอ็ด พรรคร่วมค่ะมีสสสามร้อยสิบสี่เสียงขับพลังประชารัฐออกไป สี่สิบ เสียงก็คงเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบ สี่ เสียงค่ะหากดึงประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลแทนก็จะเติมเข้ามา ยี่สิบห้า เสียงแทนที่ขาดไปแม้บางครั้งอาจต้องยอมรับสภาพโหวตครบบ้างไม่โหวตครบบ้างใน ยี่สิบห้า เสียงนี้ก็ตามนับรวมแล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้า เสียงโดยภาพรวมก็ไม่น่าห่วงค่ะแต่ในทางการเมืองยังมีอีกข้อสังเกตหนึ่งค่ะว่ารัฐบาลจะมีเสียงสนับสนุนเพิ่มจากสสกลุ่มต่างๆจะเรียกว่างูเห่าฝากเลี้ยงก็อาจเป็นไปได้ด้วยค่ะหรือเซอร์ไพรส์สุดๆสสกลุ่มนี้อาจจะขยับขยายเตรียมย้ายสังกัดด้วยเหตุถูกขับออกจากพรรคก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะอย่างพลังประชารัฐที่มีสสกลุ่มผู้กองหรือร้อยเอกธรรมนัสรวมอยู่แล้วก็น่าอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า คนบวกลบนี่แหละค่ะและที่เป็นข้อสังเกตอยู่ก็จากไทยสร้างไทยอีก หก คนรวมถึงพรรคเล็กอีก สาม พรรคพรรคละ หนึ่ง คนก็ สามสิบสอง แล้วค่ะบวกกับทุนเดิม สาม ร้อยสามสิบเอ็ด เสียงแล้วนะคะซึ่งในทางการเมืองก็ไม่น่าจะยากที่จะหาเหตุให้ถูกขับออกกรณีโหวตสวนก็อาจจะโดนขับออกค่ะกรณีอารยะขัดขืนไม่ร่วมกิจกรรมกิจการของพรรคก็ไม่แน่โมเดลพรรคเศรษฐกิจไทย ยี่สิบเอ็ด เสียงก็เคยเห็นมาแล้วค่ะแถมยังมีพรรคน้องสาวอันเป็นที่รักตั้งสำรองรองรับสถานการณ์อยู่ด้วยยิ่งง่ายเข้าไปอีกนั่นก็คือพรรคกล้าธรรมของนางสาวนฤมลพินโยสินวัฒน์นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าครม.แพทองธารหนึ่งขยับเยอะแน่ๆค่ะจากครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งที่รักษาการอยู่อาจจะถึงครึ่งต่อครึ่งระหว่างรัฐมนตรีเก่ากับรัฐมนตรีใหม่และอาจจะถึงครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันค่ะระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเพราะแม้แต่ภูมิใจไทยที่เคยบอกว่าจะคงโควต้าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดก็ไม่การันตีแล้วล่ะค่ะอะไรก็ย่อมเกิดขึ้นได้ขณะที่คนที่คนการเมืองเรียกว่าผู้จัดการรัฐบาลก็ยังไม่ยืนยันเหมือนกันค่ะกับการจัดทัพใหม่ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะท่านคะ
แต่จริงๆแล้วโผครมเสร็จยังพี่
ใครจะไปรู้ต้องไปถามนายกสิ
ท่านคะพรุ่งนี้ขั้นตอนเนี่ยท่านยังรักษาการอยู่ที่ทำเนียบไหมคะหรือว่าให้คุณลุงอิงทำหน้าที่ไป
อ๋อเรายังรักษาการอยู่ครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อทั้งหมดก็ต้องไปตามขั้นตอน เพราะตอนนี้โปรดเกล้าก็ยังมีขั้นตอนถวายสัตย์จัดตั้งครม.อะไรอีกหลายหลายอย่างนะครับ
มีนัดคุยกันทางการเมื่อไหร่บ้างไหมคะ
ยังไม่นัดอะไรเลยครับเนี่ยเพิ่งออกจากงานเนี่ย
มันก็หมายถึงว่าเราจะทูลเกล้าครมไปแล้วแล้วถวาย
ไม่ใช่เราท่านนายกท่านนายก ท่านนายกครับเป็นภาระท่านนายกและท่านนายกจะมอบหมายใครยังไงก็ว่ากัน
แอบถามเรื่องโควต้านิดนึงได้ไหมคะโควต้า
หรือโควต้ายังเท่าที่คุยยังเหมือนเดิมไหมคะพี่
โควต้าเท่าที่คุย
ไม่ทราบจะไปแล้ว
มันไม่มีอะไรการันตีนะครับ เรา เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันแล้วก็ทุกอย่าง มันก็ยังไม่ได้มี อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับและส่วนของการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นั้น ก็เป็นอำนาจ ของท่านนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวนะครับเพราะฉะนั้นในในฐานะที่เป็น พรรคร่วมรัฐบาลเราตอบอะไรไม่ได้
เอาว่าท่ามกลางความไม่แน่ไม่นอนนี้กระมีกระแสการปรับทีมเศรษฐกิจในครม.แพทองธารหนึ่งใหม่นะคะที่คาดการว่านายพิชัยชุนหวชิระจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วยังมีนายสุทินคลังแสงและนายจักรพงษ์แสงมณีจะหลุดออกไปด้วยและเชื่อกันค่ะว่าจะได้เข้ามานั้นก็จะมีนายสรวงศ์เทียนทองนางสาวขัตติยาสวัสดิผลและนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรวมถึงคนที่จะคงอยู่นั่นก็คือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และนายเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะ ขณะที่พรรคร่วมพลังประชารัฐอาจจะมีนายสันติพร้อมพัฒน์เข้ามาเติมพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณมีหลุดแน่ๆค่ะและเมื่อมีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เข้ามาเพิ่มก็อาจทำให้นางสาวพิมพัฒาวิชัยกุลหลุดออกจากโผของพรรครวมไทยสร้างชาติส่วนภูมิใจไทยมีรายงานว่าจะปรับหนึ่งตำแหน่งแต่จะมีรัฐมนตรีหลุดด้วยเหตุผลก็เพราะว่าผลงานน้อยค่ะที่เหลือจะสลับตำแหน่งกันส่วนพรรคประชาชาติและพรรคชาติไทยพัฒนายังคงโควต้าเดิมเว้นแต่ว่าเพื่อไทยจะขอสลับตำแหน่งค่ะเอาเป็นว่าดีเดย์ถกกันวันนี้นะคะช่วงช่วงบ่ายๆค่ะคาดว่าครม.แพทองธารหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสักสองสัปดาห์ถึงจะลงตัวและก็แล้วเสร็จโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีน่าจะนำครม.เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็แถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาได้ไม่เกินสิบห้ากันยายนนี้ค่ะส่วนจะเป็นครึ่งต่อครึ่งระหว่างรัฐมนตรีเก่ากับรัฐมนตรีใหม่หรือระหว่างรัฐมนตรีมากประสบการณ์กับรัฐมนตรีคนรุ่นใหม่คงต้องรอชมหน้ากันทีเดียวชัดเจนก็น่าจะประมาณก่อนสิบห้ากันยายนนะคะแต่ว่าเจตนาที่บอกไปแบบนี้ก็เพราะว่าจะมีการผสมผสานกันระหว่างคนสองรุ่นภายใต้ครม.แพทองธารหนึ่งนี้แหละค่ะ
ค่ะ